เอาดีๆเอาดีๆ
เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่
เอออย่าทิ้ง ไม่ทิ้ง
อย่าทิ้งเอาให้อยู่
เออกันเข้าไป
เอาเข้าไป
เออ
เอาเข้าไป
เฮ้ยอย่าถอยอย่าถอย
โอ้ยโอ้ยอย่าลากตรงน้ำ โอ้ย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 ไปแล้ว
เอาให้อยู่
มีหัวทิ่มด้วยจัด
ไปแล้ว
ครับผมได้
โปป๊อปนะครับ
หมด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 ไหม
หมด
ไม่หมดกูหมด
เอางัดเข้าไป
เนี่ยบอกแล้วจับทีเดียวเอาให้อยู่
เออ
นั่นไงมาทีของมันเลย
เมื่อกี้ใครจับคัน
ได้ครับ อ่า
โทรายุกินะครับ
แล้วโทรหาผม
พญาเสือโคร่ง
ได้บอก ครับผม ครับ
พี่ป๊อปนะครับ
ค่ายอะไรครับ ค่ายอะไรครับ
ST Fishing ครับ
คน test เป็นไงครับ
คน test หลุดมาจากศรีธัญญานะครับวันนี้
เอาให้อยู่เอาให้อยู่
เก่งหลุดด้วยนะครับเก่งจะหลุดด้วยนะครับ
ดีด้วย
โอ้ดีด้วย อุ้ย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 
โอ้ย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 
ว่าท่าเยอะไปอ่ะ
พี่หนุ่ยสิรินะครับโปหนุ่ยนะครับมาช้อนปลาให้ จะมีคลิปของพี่หนุ่ยอีกนะครับ
หมด
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
หมดครับ
หมดนะหมด
หมดครับ ขาเริ่มสั่นครับสังเกตขาครับ
เอา
ครับ
คุณสันติเห็นไหมใครเห็นขาไหมครับ
สั่นแล้วน่ะ
ช่วยซูมตรงนั้นหน่อยไหมครับ
ครับ
ช่วยซูมตรงพุงหน่อย
หมดแล้ว
เฮ้ย
หมดแล้ว หมดแล้ว จับสายได้ไหมจ๊ะ
อ้าวหมดแรงใช่ไหม
จับสายได้ไหม
ไม่ใช่ ก็แบบกูดิงัดขึ้นมาเลย
สูง
ไอ้จับสายนี่คือหมดแรงแล้วใช่ไหมครับพี่ป๊อป
สวัสดีครับ
หน้า25 ปอนด์นะครับวันนี้มา test คันโดยเฉพาะนะครับ10 12เก็บไว้ในกล่องนะครับ ครับโอ้
ตัวสวยครับตัวสวยครับ
โหนะครับ เนทฝากถ่าย action คันไว้หน่อยดิ ดูท่านะครับ
เฮ้ยมึงจะหอบทำไมเนี่ย อุ้ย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 
no save นะครับวันนี้พี่ป๊อป โหดจริงๆ นะประยงวันนี้ test คันกับเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวเทปไปเชียงใหม่ครับ เร็วๆดิเมื่อย
มีก๊อกสอง
จริงๆมันขึ้นได้นานแล้วล่ะ
มีก๊อกสองคน
เร็วๆดิป๊อปเมื่อย โอ้โหดูวงน้ำครับ
ครับ
นี่หมด
มึงหรือมัน
เชือดหัวมาไหลหมด
มึงหรือมัน
<laughs>
ตัวเมียดิท่า
แหมเอาทุกช็อตเลยนะเล่นหมด
3 บาท 5 บาทเล่นหมดครับ
จับสายได้ไหมครับ
ไม่จับครับ
จับสายได้ไหมครับ
เมื่อกี้มึงยังไม่จับให้กูเลย
จับสายได้ไหมครับคันยาวมาก
อุ้ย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 หลบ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 
จับสายได้ไหมครับ
อุ้ยหลบหลบหลบ
ร้อยครับกระโห้ครับ
ดีครับ ดีครับ
ป๊อป ขอดูคันหน่อยครับ นะครับ
โหแล้วยอมเขาจริงแล้ว
นะครับ
ดูตัวปลาด้วยครับ
นี่ครับ
ปั๊มให้งานครับเดี๋ยวครับ
เอา
ตัวปลาครับแต่อย่าดูทุ่นนะครับ
ดูสายนะครับ PE 50 ปอนด์นะครับ
เดี๋ยวนะครับ
นี่ครับ
ยิ้มไปไหนล่ะ
ไทลีน25 ปอนด์นะครับ สายเมนนะครับ
จุดขอยิ้มหน่อยครับ
เทโหดๆเลย
นะครับ ขอยิ้มหายไปไหน ดูดแรงเลยตัวนี้ โอเค
ถ่ายรูปไหมครับเดี๋ยวกูถือกันนะ
นี่ครับ ถือคันด้วยพี่ป๊อป
หอบหอบ
หอบ
เล่นปั๊มละ3โยกเลย
โอเค
คันใหม่
โอ้